สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมบอย joystickthai นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวจอยตัวนี้ครับจะเป็นแบรนด์ยี่ห้อ Rapoo นะครับรุ่น V600 นะครับผมก็สำหรับตัวนี้จะเป็นจอยระบบ X Input นะเสียบแล้วใช้งานได้เลยเหมือน Xbox สามหกศูนย์นะฮะก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งให้มาเลือกกันนะเพราะว่าสมัยเนี้ยเอ่อพวกจอยแพดพวกอะไรเนี่ยค่อนข้างมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะแพ็กเกจเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับแพ็กเกจเนี่ยทำได้ดีมากเพราะว่ามันเป็นรุ่นของ Gaming Gear นะครับเพราะว่าแบรนด์ Rapoo เนี่ยก็ผลิตพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มานานแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งมาเจาะตลาดพวก Gaming Gear นะครับสำหรับจอยตัวนี้ก็แพ็กเกจนะประมาณนี้ครับผมเปิดเข้ามาจะเป็นจอยตัวสีดำนะมันจะมีทั้งหมดเอ่อสีดำสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีดำนะข้างหน้าจะเป็นสีขาวแต่ข้างในสีดำเปิดดูได้ฮะตรงนี้จะเป็นแผ่นแม่เหล็กไว้ดูดนะก็ไม่รู้ว่าทำไว้ทำไมนะครับโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ซึ่งแพ็กเกจไอ้พวกที่มันเป็น gaming gear เนี่ยบางครั้งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมต้องทำให้มันแกะยากนะครับ โอเคหน้าตาจะประมาณนี้ฮะ อ่ะเหมือนจอย Xbox สามหกศูนย์นะครับรูปทรงอะไรก็ทำมาเป็นพี่น้องกันเนี่ยแหละนะครับขนาดไซส์ของมันเนี่ยจะดูค่อนข้างเอ่อเหมือนจะเพรียวกว่านะครับเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าพลาสติกเนี่ยมันเป็นสีดำด้านนะครับเอ้ยพลาสติก Xbox เนี่ยจะเป็นสีดำด้านส่วนของ Rapoo เนี่ยจะเป็นสีเงาเงานะครับจะเป็นพลาสติกสีเงาค่อนข้างเอ่อค่อนข้างเกรดดีเหมือนกันนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยที่ต่างก็คือจะเป็นยางนะตรงนี้จะเป็นยางนะสำหรับการลื่นการอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูลักษณะทั่วไปกันนะครับผมสำหรับอนาล็อกเนี่ยนะครับ สัมผัสมันจะค่อนข้างสูงกว่าเพราะว่าตรงก้านอนาล็อกเนี่ยมันจะยาวกว่าจอย Xbox นะครับดูตรงก้านมันนะมันจะยาวกว่านะครับสำหรับ Xbox เนี่ยมันจะเตี้ยกว่านะครับส่วนตรงนี้มันจะยาวกว่าเพราะงั้นเนี่ยเวลาบังคับเนี่ยมันก็จะดูนิ้วโป้งมันจะสูงสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าน้ำหนักมันก็จะเบาลงเรื่องอนาล็อกเนี่ยค่อนข้างเที่ยงตรงดีนะครับส่วนด้าน D-pad เนี่ยมันจะเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้ฮะมันจะเป็นมันจะไม่เหมือน Xbox อ่ะคือสำหรับคนที่เล่น D-pad เนี่ยอาจจะชอบมากกว่าเดิมนะครับแต่อันนี้ไม่ confirm นะเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ใช้ D-pad เหมือนกันนะครับเพราะว่าจอยทรงประเภทนี้มันคนที่ใช้ D-pad เนี่ยจะไม่ค่อยชอบกันอยู่แล้วนะ อ่ะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับแล้วแต่ ส่วนด้านปุ่มด้านปุ่ม เอ เอ็กซ์ บี วาย เนี่ยมันจะสีค่อนข้างซีดนะครับไม่มีไฟนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับด้านล่างก็ไม่มีอะไรเรียบๆนะครับส่วนด้าน อาร์ บี แอล บี ปุ่มด้านบนนะครับมันลักษณะมันก็จะคล้ายๆ Xbox นี่แหละแต่ว่าของ Xbox เนี่ยมันจะค่อนข้างตื้นกว่านิดนึงนะครับส่วนตัวเนี้ยมันจะดูใหญ่ๆสูงๆกว่านิดนึงครับผมเบาๆกว่านิดนึงส่วน อาร์ ที แอล ที เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับสายยาวประมาณ สองจุดเจ็ด เมตรนะพอๆจอย Xbox เนี่ยแหละฮะประมาณ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับส่วนเรื่องการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูนะครับ สำหรับ Windows เจ็ด ขึ้นไปเนี่ยเสียบแล้วใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องลง driver นะ แล้วก็ Windows แปดจุดหนึ่ง ด้วย ส่วนถ้าเป็น เอ็กซ์ พี เนี่ยต้องลง driver ของ Xbox สามหกศูนย์ นะครับ โอเคสำหรับเสียบใช้งานครั้งแรกเนี่ยเอ่อ Windows เจ็ด เนี่ยหรือ Windows แปด เนี่ยมันจะ detect driver ให้เอง มันจะลง driver ให้เองนะครับ เพราะงั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องที่มันไม่มีแผ่น driver นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเครื่องมันลงเองไม่ได้ก็ไปโหลดในเว็บ Microsoft เอาได้ครับ ไม่ใช่ปัญหานะ โอเค เดี๋ยวมาดูเรื่องการสั่นก็สั่นได้ปกตินะครับ อนาล็อกอะไรก็ปกตินะครับ อ่า ใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเข้าเกม FIFA Online กันดูนะสำหรับเกมอื่นก็เล่นได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่เฉพาะ FIFA นะครับ การเล่นท่าเล่นอะไรเนี่ยทำได้ลื่นไหลนะครับ นึกว่าใช้จอย Xbox แต่ว่ามันเป็นคนละรุ่นกันนะครับ นึกว่าใช้จอย Xbox เหอะเนี่ยกด อาร์ ที ค้างแล้วก็เล่นท่าเล่นโยกอะไรได้ปกตินะครับ นะครับเนี่ยโยกไปโยกมาทำท่ากระดกบอลหรืออะไรก็แล้วแต่ทำได้หมดนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตรงเนี้ยหายกังวลได้เลยว่าซื้อมาจะเล่นท่าไม่ได้ เรื่องการ delay ไม่มี delay แต่อย่างใดครับ เพราะว่าจอยระบบ X Input เนี่ยมันจะไม่มี delay อยู่แล้วนะ คือถ้ามันเป็น delay เนี่ยมันจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ครับ จอยมันไม่ได้มันไม่มันไม่สามารถทำให้ delay ได้นะ เพราะว่ามันมันไม่ใช่ Direct Input อะนะครับ มันเป็นมันเป็น X Input แล้วนะครับ ส่วนตรงเนี้ยมันจะมีข้อพิเศษก็คือสำหรับใครที่เล่นเกมที่มันใช้ระบบเก่าๆเนี่ยใช้ระบบ Direct Input เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ โดยการกดกดปุ่มนี้ด้านล่างมันจะเป็นตัว X กับตัว D ใช่ไหมคล้ายๆ Logitech นะครับ พอกดปุ่มปุ๊บเนี่ย เอ่อไฟมันจะเป็นครึ่งเสี้ยว มันจะเป็นครึ่งวงกลมนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นระบบเอ่อ Direct Input แล้ว แต่ถ้าเราต้องการกลับมาใช้ระบบแบบ Xbox สามหกศูนย์เนี่ยก็กดอีกทีนึงนะครับ ให้ไฟมันเต็มวงนะครับ แล้วก็จะใช้กลับมาเล่นท่าได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับการใช้งานก็นะไม่มีอะไรมากเพราะว่าตัวนี้ทำมาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาถึงบทสรุปกันฮะ โอเคสำหรับตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหา joypad สำหรับในการเล่นเกมโดยที่ไม่ต้องตั้งปุ่มให้ยุ่งยากแบบสมัยก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่า มันทำออกมาวัสดุเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างดีมากนะค่อนข้างดีมาก เพราะว่าแกะกล่องครั้งแรกเนี่ยผมก็ค่อนข้างประทับใจเหมือนกันนะครับก็ลองเอาไปใช้ stream เล่นดูแล้วก็ลองเข้าไปดูใน channel ดูได้นะที่ผมลอง stream ก็ใช้เล่นท่าเล่นอะไรลื่นไหลดีนะนะครับไม่มี delay ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่กำลังมองหาตัวที่มันราคาไม่สูงเท่า Xbox ตัวเนี้ยน่าจะดีที่สุดในเวลานี้แล้วนะครับ อันนี้พูดจริงๆไม่ได้ไม่ได้อวยเลยนะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยใช้แล้วเรายังรู้สึกชอบเลย จะติดที่ว่า พลาสติกเนี่ยมันเป็นดำเงา แล้วเวลาเล่นเนี่ยมันจะเลอะไงครับ คือมันจะแบบมันจะไม่เงาอ่ะ มันจะเป็นรอยนิ้วมือรอยอะไรแบบเนี้ย ก็จะติดแค่นี้นิดเดียวนะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยไม่มี delay ไม่มีอะไรเลยนะครับ คุณภาพค่อนข้างโอเคมากนะครับ ถ้าเทียบกับราคานะค่อนข้างดีมากนะครับ โอเคสำหรับการรีวิว Rapoo V หกร้อย ของผมก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้งานได้ปกตินะ เลยไม่ค่อยมีอะไรพูดถึงเยอะเท่าไหร่นะครับ ข้อเปรียบเทียบก็ นะตามที่พูดไปแล้วแต่คนเลือกนะครับผมก็เลือกอันที่เราโอเค อันที่เราชอบอันที่ใช่นะครับ แล้วก็ใช้มันให้สนุกครับผมสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ